เกือบยี่สิบปีแล้วนะคะ วันรับถึงเจ็ดงาน เช้าสามเย็นสี่เช้าสี่เย็นสามก็โควิด <laughs> ไม่มีกำหนดค่ะ เครียดมากเพราะเรามีลูกน้องเยอะรายจ่ายเราก็ต้องมีเราซื้อรถเยอะเราผ่อนเยอะคุยกับครอบครัวว่าเราจะทำยังไงดีก็ลองโพสต์ไปผมตอบรับมา ยอดดีมาก กระเพาะปลาน้ำแดง ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนวันนี้เราจะโพสต์ขายกระเพาะปลาก็จะมีคนในเพจมาสั่งวันก็หกร้อยถุงแต่เราต้องเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนทุกวันเพราะลูกน้องเยอะสามสิบกว่าคนวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นยาจีนเยื่อไผ่สามร้อยถุง มันหมูอ่ะเจียวแต่ต้องพัก พักไว้ อมน้ำมันก่อนพอสักพักแล้วเรามาจุดแก๊สแล้วจะฟู เกากี้เราจะใส่ทีหลังลูกแดง รสดีแล้วก็น้ำมันหอย แม็กกี้ อันนี้จะเป็นเครื่องตุ๋นยาจีนแต่เราจะใส่ทีหลัง เพราะเดี๋ยวเขาจมจมแบงล่างใส่ฟ้าใส่หม้อละขวด แล้วก็เคี่ยวจนฝาไก่เปื่อย แถวนี้ชอบนะเวลาเราโพสต์ขายปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยอดเยอะ คือเขาบอกอร่อยมาก <laughs> ก็จะไปส่งตามสำนักงานต่างๆ ก็มีขนมจีนน้ำยา ขายชุดละสี่สิบน้ำยาป่าสี่สิบราดหน้าเกี๊ยวกรอบสี่สิบก๋วยเตี๋ยวไก่สี่สิบยอดเยอะที่สุดคือกระเพาะปลาหกร้อยถุงขาหมูเราจะขายกล่องละร้อยขาหนึ่งอันนี้ก็ยอดเยอะแกงขายด้วยนะคะแกงพอแกงปุ๊บแถวเนี้ยจะรู้ บ้านผู้ใหญ่แกงขายก็จะมาซื้อวันขายได้ห้าหกพันเนี่ยได้มันเยอะไงเราก็จะคนที่ได้มาสักห้าวันหยุดคนนี้มา เราก็จะมาแค่ สี่ห้าคนก่อน อายุเจ็ดสิบก็มีหั่นผักเราจ้างคนในละแวกนี้ทั้งหมดค่ะ ละแวกนี้ทั้งหมดเลย ก็อยู่ได้ถ้าสำหรับคนไม่เป็นหนี้นะ <laughs> ต้อง ทำของขายอะเพราะเราเป็นอาชีพนี้ ทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ขายจะได้ยอดน้อยก็ไม่เป็นไรขอให้ได้ขายมีรายได้เข้ามาเพื่อประคองกันไปจนกว่าโควิดจะไปจากชีวิตพวกเราก็ให้สู้ต่อไป เดี๋ยวพอหมด โควิดสิบเก้าแล้วเราก็กลับมาทำอาชีพนี้ เหมือนเดิม เนาะสู้กันไปสู้ๆ